สวัสดีครับอยู่กับผมอะตอมและอยู่กับช่อง Atom And Lucky dog
สวัสดีครับอยู่กับผมเฟิร์สนะครับ และอยู่ในช่อง Atom And Lucky dog
วันนี้อยู่กันในคอนเทนต์อะไรเติร์ด
คอนเทนต์รีวิวของครับ
ครับวันนี้ผมจะมารีวิวอันนี้ ของเล่น ที่ thank you ชอบเล่นมาก มันคือ hand spinner ใช่ อันนี้แหละ นี่นะครับ แค่เหวี่ยงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแบบนี้นะ แต่ของผมอ่ะ มันน่าจะเก่าไปหน่อยนึง มันน่าจะเก่าไปหน่อยนึงนะครับ มันก็เลยไม่มีไฟ LED ถ้าเกิดมันใหม่ๆหน่อยอ่ะ มันจะมีไฟ LED ใช่ไหมเติร์ด
ใช่มันนานแล้วใช่ไหมพี่ตอม
ใช่ มันนานพอๆกับอายุ thank you อ่ะ พูดจริงๆ นี่นะครับ ที่ผมได้มาผมจำไม่ได้ว่าได้มาเมื่อไหร่ แต่มันเป็นสีเขียวตอนเด็กๆผมชอบเล่นมาก มันมีวิธีการเล่นอยู่หลายแบบมากครับ
ครับ
แบบแค่เหวี่ยงออกกำลังกายมือแบบนี้ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอันนี้หรอก เหวี่ยงไปเรื่อยๆ เร็วไปเรื่อยๆ นี่นะครับ มันจะไม่มีไฟ เอ้ยมี ยังมีอยู่ เฮ้ย
มีอยู่
มีอยู่แต่อาจจะน้อยมากๆเลย โอเค คุณผู้ชม แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือให้เล่นแบบลูกข่างอะ แต่ไม่รู้ใครเขานิยมเล่นกันไหม อยากจะประมาณ เอาจริงๆทำแบบนี้แล้วก็หมุนให้เป็นทางนี้แล้วก็สะบัดเลย
ผมรู้
นะครับ แล้วรู้สึกว่าอยู่ดีๆคุณเติร์ดก็จะปิดกล้องไป
โอเค เมื่อกี้หลุด
<laughs> หลุดโอเค มุกเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายตอนที่ผมเล่นอัน ถ่ายตอนที่ผมเล่นอันนี้นะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ อยู่ข้างนอกบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบลูกข่างให้ดู อย่างแรกเลยผมขอสปินมันแป๊บหนึ่ง อ่ะ หนึ่ง นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยแบบนี้ ใช่ครับ แค่นี้เลยจริงๆ เดี๋ยวตัดเข้าไปในบ้านเลยละกันนะ โอเค หมดละไป จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแบบลูกข่าง <laughs> โอเคครับ ผมจะ ให้ทุกคนมาทายราคากันนะครับ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ คุณเติร์ดเฉลยครับ ราคาเท่าไหร่
30 ถึง 100นั่นเองครับ
ครับผมวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิว hand spinner สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ